ขออนุญาตแสดงความคิดเห็นครับ ว่าเรื่องของ ใบขับขี่ครับตอนนี้มีกฎหมายมาใหม่ครับท่านผู้ชม นี่ทำไมติดว่าเป็นครูนี่อยากจะด่าเลย ห้องตาย <laughs> แต่เป็นครูพูดไม่ได้ครับใบขับขี่ ตอนนี้ กฎหมายใหม่ สามกลุ่มจับมือกันบอกออกกฎหมาย เพื่อ ที่จะบังคับใช้กฎหมายประเทศไทยมันดีอยู่แล้ว เผอิญคนที่ไปคิด ท่านลองคิดดูครับกรมการขนส่ง ประธานโทษครับผมนี่ไปสอบใบขับขี่พอสอบใบขับขี่เขาก็ให้ใบขับขี่แล้ว ได้เสียค่าธรรมเนียมภาษีของประชาชนเอาเราเสียไป ทำไมพวกคุณไม่คิด คนที่เก่งไอ้นักวิชาเกิน ไม่ใช่นักวิชาการเขาเรียกนักวิชาเกิน ทำไมครับยุคปัจจุบันนี้ เราไม่ทำใบขับขี่ที่มันเป็น 4.00 4.00 ยังไง ก็ใบขับขี่มันมีเลขที่ลงครับ เช่นผมนี่นายเชิดชัย เชิดจินดา มีใบขับขี่แล้วเวลาตำรวจจับปุ๊บบอกเลย เลข13หลักบอกไปเลย วิ่งออกมาครับจากคอมพิวเตอร์ครับว่าอ๋อคุณมีใบขับขี่กันลืม บางคนลืม แต่นี่ทำไมเราไม่ใช้เทคโนโลยีครับ กรมการขนส่ง คุณไปทำมา คีย์เข้าไป ทำโปรแกรมขึ้นมาใครมีใบขับขี่แล้วลงไปครับไม่มีใบขับขี่ตำรวจจับเอ้ยคุณมีใบขับขี่ไหม รันออกมาครับเลข13หลักเลขกี่หลักสุดท้ายแล้วแต่ ไปทำอะไรมาจะต้องมาบังคับโน่นนี่ให้ปรับ 50,000 บาทประธานโทษรถมอไซค์ผมยังไม่ถึง 30,000 เลยแม่งปรับ 50,000 เนี่ยแม่งถ้าอย่างไรก็ให้มึงไปเลยเผื่อลืมคนบางทียังลืมประธานโทษเมื่อเช้านี้ผมยังลืมตาเลยแม่งถ้าไม่ลืมตาก็มองไม่เห็นใบขับขี่มันยืมเดิมกันได้แล้วแม่งออกกฎหมายมาจะต้องให้ทำไมปรับ 50,000 พ่อมึงตายพ่อมึงตาย คิดได้ยังไง ว่าคุณนี่ต้องไม่คิด ครับคิดว่าจะทำรูปแบบอะไรให้มันอำนวยความสะดวกเขาไปทำใบขับขี่แล้วเสียเงินแล้ว ครับมีชิปมีอะไรฝังแล้วนะครับเอาไปรันออกมาครับในคอมพิวเตอร์ตำรวจเวลาจะจับครับตั้งด่านขึ้นมาไปขอครับ ขออะไรขอไอ้ไฟอะไรสักอย่างหนึ่งกดมาเลยครับผมขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปปุ๊บเรียกตรวจปุ๊บนายเชิดชัยมีใบขับขี่ไหมโอ้ผมลืมมาครับมาดูที่ครับในคอมพิวเตอร์มีไหมวิ่งรันออกมาครับนี่ยุค 4.00 คุณต้องคิดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าคุณแม่งจะมาปรับ 50,000 พ่อมึงตายพ่อมึงตายมึงคิดได้ยังไงคิดแค่นั้นเหรอนี่บัตรประชาชนเช่นเดียวกันเงินภาษีของรัฐครับ แต่ทำไม ไปติดต่อราชการต้องรับรองสำเนาบัตรนี่โทษนี่ครับเรามีชิปครับไมโครชิปครับ นี่ประเทศไทยไม่เจริญเพราะมันชิปหาย ครับมันเลยไม่เจริญทำไมครับนี่บัตรของเราก็ไปไหนเสียบได้ครับรู้ครับว่าบุคคลคนนี้เลข13หลักครับโชว์มันต้องอย่างนั้นสิครับ โอ้อันนี้คุณไปทำโอ้ยออกกฎหมายไปบังคับใช้โน่นนี่โอ้ประธานโทษครับ 2,000 ก็ไม่มีจะจ่ายแล้วคนบางคนฉะนั้นแล้วเอาวิธีการครับ อย่าทำให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนคนหลักคนใหญ่คนโตขี่รถไปบางทีไม่ได้ใช้หรอกครับใบขับขี่นั่นเชิญครับเชิญครับเจ้านายครับแต่ตาสีตาสายเยมารุนแม้นพวกผมเนี่ย มันต้องได้เสีย แต่เมื่อเราลืมคุณจะมาปรับเขา 30,000 50,000 โอ้ยประธานโทษครับเอาส่วนไหนคิดครับ ยุคไทยแลนด์ 4.0 ครับโลกโลกาภิวัตน์ครับเอารายชื่อเข้าไปครับ ให้ได้ครับใบขับขี่ให้มันรู้เรื่องครับโดนจับปุ๊บเอาใบขับขี่รันออกมาโอ้คนนี้ไม่มีใบขับขี่ปรับเขาค่อยว่าไปอย่าง ด้วยความเคารพครับ ก่อนจากกันภาษาไทยวันละคำแก้เครียดผู้ชายหนึ่งคนนั่งกับผู้ชายหนึ่งคนเรียก1 ต่อ 1ผู้หญิงหนึ่งคนนั่งกับผู้หญิงหนึ่งคนก็เรียก1 ต่อ 1ตราบใดก็แล้วแต่ที่ผู้ชายหนึ่งคนนั่งกับผู้หญิงหนึ่งคนเรียก2 ต่อ 2พ่อมึงตายภาษาไทย ขอบคุณครับใบขับขี่ อย่าทำให้มันมีปัญหาครับท่าน วิศวะเกินโอ้ท่านวิชาเกินโอ้ท่านวิชาการขอบคุณสวัสดี